สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะแอดมินเอื้อยเขียวพารวยนะคะ วันนี้ก็มาตามต่อนะคะ แนวทางนะคะสูตรหวยลาวพัฒนานะคะของเซียนใบ้นะคะ งวดที่ผ่านมาเซียนใบ้เจาะล่างนะคะ79นะคะเข้าเต็มเต็ม เราก็มาดูกันต่องวดนะคะท่านผู้ชมว่าเซียนใบ้นะคะ จะให้แนวทางเลขเด่นเลขวิ่งตัวไหนนะคะ นะคะเราก็มาต่อกันนะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ สูตร หวยลาวของเซียนใบ้นะคะ ก็เข้ามา 2-3 งวดติดนะคะท่านผู้ชมเนาะเข้ามาต่องวด ก็ขอภาวนานะคะท่านผู้ชมให้เด็กเซียนนะเซียนใบ้นะคะ งวดที่ผ่านมานะคะเซียนใบ้ให้เด่น7นะคะ รอง8เบิ่งเพิ่นเจาะนะคะเพิ่นเจาะล่างด้วยนะคะ79นะโอ้ยเหยียบแตกตอนนี้ค่ะมันมี2มาผ่านะคะท่านผู้ชม2974ตัวชุด4ตัวนะคะ งวดวันที่นะคะวันที่2นะคะตรงกับวันศุกร์ นะคะเซียนใบให้แนวทาง สูตรหวยลาวมาแล้วนะคะท่านผู้ชมเราก็มาดูกันนะคะต่องวดนะคะ เซียนใบจะให้เลขเด่นในตารางนะคะ ตัวไหนนะคะ เด่นอย่างนอกบาทนี้มากแปลกๆได้บัดนี้ โอ้คนให้เด่น เด่น9นะคะ7บ่มีเด้บาทท่านผู้ชมนะคะ ตรงซื้อเอ็ดวินก็ยังบ่ค่อยสวยนะคะผู้ชม 3ตัว2ตัวบนเอา2ตัวบนนะคะเดี๋ยวเอดมินก็จะทบทวนตัวเลขอีกที่หนึ่งเนาะนะคะ สังเกตนะคะชุด4ตัวเซียนใบ้นะคะ เลขสวยนะคะ ท่านผู้ชมว่าแอดมินก็เสียงคอยนะคะท่านผู้ชม ก็ขอโทษขออภัยนะคะก็ ชุด4ตัวนะคะ59 64นะคะ เขามาหลายงวดติดท่านผู้ชมกับพิจารณาเมืองเด้อนะคะ99ล่าง ล่างคนให้เอียงบัดนี้ให้54 95หรือ59เนาะมันเนาะ9 โอ959 นะคะท่านผู้ชมนะคะ ทบทวนตัวเลขเด่น 9 นะคะ รอง 2 นะคะ มี 92 94 นะคะ 2 ก็มี 24 และ 26 ชุด 3 ตัวบน 259 264 254 นะคะ 2 ตัวบน 25 56 96 ชุด 4 ตัวนะคะ 5964 นะคะ แล้วก็ 99 2 ตัวล่างตัวเด่น 54 และ 59 นะคะ 5995 ไปกลับน้ำด้วยนะคะผู้ชม อันนี้ก็คือ อัน 64 นี่ตัวเด่นนะคะ นะคะ ท่านผู้ชมก็ ชื่นชอบของเซียนใบ้นะคะ ก็ตามไม่ชอบเราก็ผ่านเหมือนเดิมนะคะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภมีเฮงปังๆกันต่องวดนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ให้แอดมินนำเด้อนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ